ไปหมดแล้ว to hero ให้คำแม่งรู้ว่ากูไม่ธรรมดา กูอาจไม่มีโชคกูยังยืนยันคำเดิมว่ากูจะเป็น star
เอ โยก็กราบสวัสดีสมาชิกชมรมคนชอบเกม One Punch Man ทุกๆคนเลยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ 607 นะครับผมอันดับของเราก็อยู่ที่ 356 นะครับผม เหตุผลที่ผมต้องมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เพราะว่าแอดเจอนี่ลูกรักแอดเองปะเต๋ยเจอคนเขาซุ่มได้แล้วก็มาขายนะครับผม แอดก็เลยอยากจะมาลองปั้นเจ้าหมา Watch Dog Man นะครับผมให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะผมก็จะไม่สน meta อะไรนะ ก็จะมาซ้อมกันก่อนที่เซิร์ฟเวอร์ 607 นั่นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราจะมาลองปั้นเจ้าหมากันดูก่อนนะผม
僕は自分の街さえ守れればいいから。
อุปกรณ์ก็มีตามนี้ตามนี้ตามนี้เลยนะจ๊ะ เราก็จะทำให้มันได้มากที่สุดนะ ก็จะดันไปได้มากที่สุดนะวันนี้ ก็ลองดู 7 วันอันตรายนะ ขอลองเล่นแค่ 7 วันอันตรายนี้ดูนะครับผม อยากจะไปลองต่อที่
僕は自分の街さえ守れればいい。
เซิร์ฟเวอร์ 609 นะ ก็เดี๋ยวเจอกันเซิร์ฟนั้นนะ เซิร์ฟนี้ก็ขอลองเล่นๆขำๆดูกันไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมารับตั๋วกันก่อนเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์ 607 นะครับผมก็รับตั๋วกันแบบเบิ่มๆ แล้วเราก็จะไปลุ้นกันเลยนะจ๊ะ ว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะ ก็อยากได้เกโรเกโรนะ แต่ว่าไม่รู้มันจะได้ไหม เดี๋ยวเรามารัดและเรามาซัดกันเลยโหลแรกนะครับผมลิ้นพันกันไปหน่อยลองเป็นคนใต้ซัดกันไปเลยหมัดแรก ไป ไป สีทอง เรียบร้อยสีม่วง ก็เราได้สีม่วงกันมานะผมก็ SR ก็เป็นเจ้าหอกนะผสมชื่อเลยก็หอกนะ ก็มาดู roll ที่2นะก็เช็คตู้กันก่อนเดี๋ยวสุ่มผิดกันไปเลยนะผมหมัดที่2ไปกันต่อชาร์จมาชาร์จชาร์จชาร์จมาดี roll นี้มา ขอให้มาขอให้โดนสีทองทองจริงครับทุกคนทองจริงก็มาดิ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนเกียร์โลเกียร์โลนะครับผมมาแล้ว เกจงดูลมหายใจเรียบร้อยโกริบัตตามสเต็ปนะครับผมก็เกลือนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาไปใช้อะไรตัวเนี้ยอยากได้ตัวขอโอ้โหก็ซัดกันอีกก็มาดูหมัดนี้นะครับผมซัดอีกหมัดหนึ่งนะจะได้หรือไม่ได้นะผม ก็ขอเลยขอเลยตัวขออะไรก็ได้ขอคอหน่อย นะถ้าไม่ให้คอผมจะให้คอ GM แล้วนะก็ได้หรือไม่ได้มาดูกันโอ้สีม่วงอ่ะอย่างน้อยๆบาคุสันมาเถอะ ควรรอกำลังเสริมตัวอะไรวะ
俺は
โอ้โหเจ้าแม็กใส่ฟ้าเอามาทำไมกันเนี้ตัวมันก็ ลงปงกงเก่งนะครับผมก็อ้าว ก็เกลือกันไปอีกตามสเต็ปขอไปฟาร์มก่อน ก็หลังจากที่เราเกลือกันจัดๆเลยนะคนดู ตอนนี้แอดก็เคลียร์ quest จนจะหมดอยู่ละ ก็ หมาของเราก็ยังไม่มีคอให้ใช้กันเลย ตอนนี้แอดก็ขออนุญาตใช้ ทางลัดกันหน่อยละกัน นั่นก็คือนี่จดหมายของเรานั่นเองก็เติมไปนิดนึง แอดจะมาเอาคอนะทุกคนก็ขอนิดๆหน่อยๆนะ ทางลัดนะ ก็ ลองเล่นกันดู 7 วันอันตรายเจ้าหมาของเราจะต้องแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ นี่คอนี้เลยคอนี้เลยขอคอนี้หน่อย คอบาคุซันก็ต้องใช้อีก 30 แบงค์นะครับผม ก็เดี๋ยวไปหาใช้กันเลย
と言った方がわかるかしら。
ก็ซัดกันไปก่อนเลยแพ็คแรกฟูบุกินะครับผม ก็แอดไม่รู้นะว่าจะต้องซื้อแพ็คไหนให้มันคุ้มนะ แต่ว่าขอแค่ใช้ให้หมด เพราะว่า
地獄の吹雪
เราจะไปเอาเจ้าบาคุซันมาเป็นคอกันไปก่อนนะวันนี้
と言った方がわかるかしら。
เจ้าฟูบิกิก็ซื้อไปเพราะมันได้ตั๋วนะทุกคน ก็มารับตั๋วกันตรงเจนอสอีกเล็กน้อย แล้วเราก็จะมาลุ้นกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมแอดซีคนนี้ถึงไม่ใช้เสียงเอ็กโควันนี้ก็เบื่อๆหน่อยจัดคลิปชิวๆวันนี้ขอเอาแบบเสียงปกติบ้างนะทุกคน เกลือไป ไปกันต่อซื้อแพ็คเลเวลเราก็เด้งมาที่ 34 นะครับผม ก็เป็นวันที่ 2 นะได้เวล 34 ก็ถือว่าจะตามคนอื่นทันละ ก็ไปลุยกันต่อเลย มันก็จะให้เราไปทำเฟสทำนู่นทำนี่เดี๋ยวแอดขอเวลาแป๊บ หมาครับทุกคนตอนนี้เราได้เจ้าบาคุซันมาแล้วนะครับผมในที่สุดเราก็จะมีคอใช้สักทีหลังจากที่เราไม่มีคอเลยนะครับผม ก็ยัดเข้ามาในทีมกันเลย ใส่มาแทนมูเมงนะครับผม มาแล้วเจ้าหมาเราในที่สุดมันก็มีคอให้ใช้
かえって混乱を招く。
の街さえ守れればいい。
มาครับทุกคนหลังจากที่เราไปฟาร์มกันมาอย่างยาวนาน ตอนนี้อันดับของเราก็อยู่ที่ 92 และอันดับตัวละครของเรา 95 นะครับผม เจ้าหมาของเราก็แข็งแกร่งเป็นอันดับที่ 95 ของเซิร์ฟเวอร์ และตอนนี้ก็เป็นเวลาดีที่เราจะไป PVP เปิดเกมมาเจ้าหมาของเราก็ลงไปนั่งคุกเข่าสี่ขาท่าหมานะจ๊ะ ตอนนี้เข้าไปตบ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  ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องและเจ้าโกคิสึก็ลาดคิวไปหมดเรียบร้อย เฮ้ยหมากูเชิญหน่อย กูจะมาปั้นหมาเดี๋ยวเอ้ย มาโอ้ทีมตรงข้ามซัดมาแต่ว่าหมาของเรายังคงยืนได้นะครับผมตามต่อด้วยเจ้าราชาทะเลลึกกันเลยและเจนอสเข้าไปเตะธรรมดานะจ๊ะตอนนี้เจ้าหมาก็ได้เปิดก่อน ตบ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 หายเป็นที่เรียบร้อยนะผมเกมแรกเราก็ชนะกันไปเลยก็รับ ruby กันมาจุกๆกันไปเลยนะครับผมและคนนี้ก็พลังตั้ง 60,000 นะครับผมเราแค่ 50,000 กว่าก็ขออนุญาตลีหน่อยละกันเจอคนนี้ 40,000 อ่ะไหวชิวขอซัดหน่อยนะ40 เพชรก็จัดกันไปเลยแบบเบิ่มเบิ่มก็มาครับผมทีมเขาเปิดก่อนเปิดด้วยเจนอสก็รอดูนะ damage ของเจนอสเขาจะแรงกันแค่ไหนเจนอสซัดมา 37,000 นะครับผมฟูบุกิเราตัวแตกไปแล้วนะครับผมหมาเข้าไปตบตบตบเรียบร้อยหายกันไป3ตัวนะถ้าเจนอสไม่มีติดไม่ดับนะผมเข้าไปเรียบร้อยโกคิดสื่อต่อยกาโลเข้ามาทุบโอ้โหเจนอสเราก็เข้าไปฉีดบ้างนะครับผมก็ 10,000 damage โอ้โห damage เซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่มันจุ๋มจิ๋มจริงๆเลยหมาครับผมเริ่มกันต่อที่ turn ที่2ครับผมเจนอสเขาเปิดกันมาก่อนซัดมา 24,000 damage นะครับผมหมาของเรายังคงยืนได้เขาไปตบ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 โอ้โห เจนอสเขาหายกันไปแล้วนะผมกาโลเขามาสับหมาเรานะลงไปหมอบกองกับพื้นแต่ยังไม่ตายนะครับผมโกคิสึเข้าไปต่อยหนึ่งทีกาโลกลับเข้ามาสับโอ้โหและนี่เจนอสผมตื่นขึ้นมาและมาฉีดเข้าไป 6,000 damage ก็คือผมไม่ได้ปั้นเลยนะผมมีอะไรผมยัดให้หมาอย่างเดียวเข้าไปตบปิดเกมเอ้า เรียบร้อยฝั่งตรงข้าม เปิดมาด้วยจีนัทก็เนี่ยแหละครับผมถ้าผมเจอจีนัทนะถ้าเจ้าหมามันเปิดก่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนโอ้โหไม่ได้ปิดเกมกันเลยแต่ว่าเราก็ชนะมาได้นะครับผมก็รับ ruby กันไปอีกจุกๆและผมก็ไปปรับความไวมาใหม่นะครับผมให้ราชาใต้ดินมันเปิดก่อนนะเจ้าหมาเราจะได้มีพื้นที่ในการชงเชงชงเชงนะครับเข้าไปตบตบตบนะครับผมมาเปิดมาเจ้าหมาของเราก็สี่ขาเหมือนเดิมนะผมเตรียม standby เอาต่อยมาด้วยโกเกตสึโอ้โห 150,000 damage นะผมโคตรแรงนะผมมากลับไปตบคืน 49,000 และโกเกตสึผมเข้าไปต่อยอีก 84,000 โอ้โหช็อตนี้บอกเลยว่าแรงกันทั้งคู่และฝั่งตรงข้ามเปิดมาด้วยเจนอส 40,000 damage นะครับผมแต่ว่าเรายังไม่เป็นไรเจนอสเข้าไปสวนคืน 26,000นะครับผมก็ตอบผิดตอบถูกว่าหมาตบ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 ปิดเกมไปเลยนะครับผมก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 28 ของเซิร์ฟเวอร์รับเพชรอีก 70 จุกๆกันไปเลยนะครับผม ก็ขอรีอีกหน่อยขอตีอีกสักคนนึงละกันมีใครให้เราตีได้บ้างนะผมคนนี้ 60,000 นะ อยากลอง 60,000 ว่ะ โอ้โห100 เพชรก็เยอะเกินไปนะทุกคนผมว่าผมยังไม่ตีดีกว่านะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตีกันใหม่มาไต่กันใหม่นะครับผมและวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูนะรอดูวันที่3นะเดี๋ยวรีบลงมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมก็จบวันนี้เดี๋ยวเรามาลองเช็คอันดับก่อนคือโห95นะครับผม99ก็โอ้โหก็ เซิร์ฟมันก็อย่างนี้แหละครับผมเซิร์ฟใหม่มันก็จะแข่งพลังกันไปแข่งพลังกันมานะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะเจ้าหมาของเราจะต้องแข็งแกร่งที่สุดอย่างน้อยๆขอติด
僕は自分の街さえ守れればいいから。
top 50เจอกันใหม่จ้า
และมึงก็อย่าไปแคร์วันที่คน hate on you yeah ให้มึงมั่นใจตัวเองให้เหมือนในวันแรกอู้